สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับ Teacher rewadee นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สัปดาห์ที่แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าเด็กๆได้ทบทวนดรุณศึกษาบทที่เท่าไหร่นะ ใช่แล้วค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเราทบทวนดรุณศึกษาบทที่ 3 และบทที่ 4 เด็กๆจำกันได้ไหมคะ เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ วันนี้ Teacher ก็จะพามาทบทวนดรุณศึกษา บทที่ 5 วิชาภาษาไทยระดับ KG2 ก่อนที่เราจะไปทบทวนบทเรียน Teacher ก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เราไปฟังเพลงสนุกๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
Five little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only four little ducks came back. One, two, three, four. Four little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only three little ducks came back. One, two, three. Three little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only two little ducks came back. One, two. Two little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only one little duck came back. One, one little duck went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But none of the five little ducks came back. Said Mother duck went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack.
And all of the five little ducks came back. Five little ducks went out one day, over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. And all of the five little ducks came back.
เรามาทบทวนดรุณศึกษาบทที่ 5 กันเลยนะคะเด็กๆ บททออีทีไม่เอกที่ เลข 5 ไทย บทที่ 5 อักษรกลางผันด้วยไม้เอก กอไม้เอกก่อ จอไม้เอกจ๋อ ดอชฎาไม้เอกดอ ตอประตักไม้เอกต่อ ดอไม้เอกดอ ตอไม้เอกต่อ บอไม้เอกบอ ปอไม้เอกปอ อไม้เอกอ กออูกูไม้เอกกู ดออาดาไม้เอกดา กออีกีไม้เอกกี่ เอปออาเปาไม้เอกเป่า ออูอูไม้เอกอู แอกอแกไม้เอกแก่ เอตออาเตาไม้เอกเต่า บออาบาไม้เอกบา ตออำตำไม้เอกต่ำ ไม้มลายกอไกไม้เอกไก่ ปออีปีไม้เอกปี่ บออบอไม้เอกบอ แอตอแตไม้เอกแต ปออูปูไม้เอกปู ตออตอไม้เอกตอ เอกออาเกาไม้เอกเก่า ปออาปาไม้เอกป๋า กออกอไม้เอกก่อ เอปออาเปาไม้เอกเป่า ปออีปีไม้เอกปี่ เป่าปี่ ดออูดู เอตออาเตาไม้เอกเต่า ดูเต่า ไม้มลายกอไกไม้เอกไก่ ปออาปาไม้เอกป่า ไก่ป่า ตออตอไม้เอกต่อ ไม้มลายกอไกไม้เอกไก่ ต่อไก่ เอตออาเตาไม้เอกเต่า ดออำดำ เต่า ตออตอไม้เอกต่อ ไม้มลายปอไป ต่อไป เอกออาเกาไม้เอกเก่า แอกอแกไม้เอกแก่ เก่าแก่ ไม้มลายกอไกไม้เอกไก่ ออูอู ไก่อู ตออาตา แอกอแกไม้เอกแก่ ตาแก่ ไม้มลายปอไป ปออาปาไม้เอกป่า ไปป่า มาฝึกอ่านเป็นประโยคกันนะคะเด็กๆ ปู่แกใจดี ปู่แกใจดี ไก่อูตีไก่ป่า ไก่อูตีไก่ป่า ตาดีเป่าปี่ ตาดีเป่าปี่ ปู่ก่อเต่าดี ปู่ก่อเต่าดี ตาแกไปต่อไก่ป่า ตาแกไปต่อไก่ เก่าแก่แต่ปู่แต่ตา เก่าแก่แต่ปู่แต่ตา เด็กๆฝึกอ่านตาม teacher เด็กๆพอที่จะอ่านได้แล้วใช่ไหมคะ บทนี้ก็เป็นบทสุดท้ายของเทอมนี้นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนดรุณศึกษา บทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 บทที่ 4 และบทที่ 5 กันด้วยนะ วันนี้ teacher ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย